ตูดไหมกะละมังเนี่ยไปไกลกูขี้เกียจเียงไปไกลไกลเออกู้ถ่ายสบายสบาย ท่านจะค้นไปเงียบเยอยากมีทิวัตกรู้ไหมนังผมงาไหวให้อยากค้นแดนไปไกลมามาที่อดรันทผมไม้นตสิงมเป็นเออนไลน์วันที่ผมได้คุ้นแนจะคอยดูแลคนนี่ที่ด้วยกัทุในทอทีผมสัญญาออกไไกลไก้อะไรย่างไรอ้ขอถอ จอบอนี่จะรอดมากเดียวเลยแต่เอแบรัดนแต่เธอะเป่หน้ารักอ่ะทไม่ได้อ่ะบอกให้ไปไกลๆกูขี้เกียจเอียงหอยหลังแบวแวว แต่ผมไปเต้นาลาวิทไอที่เมเจอร์อะ่ะเคยไปฟิตเนสอยู่ครั้งอะ่ะโอเคนะเรียกเหื่อได้เยอะนะนแต่มันไม่ใช่ที25ใช่เขามีของเขาอ่ะม,มันสนุกห,นหลายคนแล้วมันสนุก เดี๋ยวนี้ไปวิ่งอย่างเดียว